สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำกันนะคะ ขนาดน้ำหน้าบ้านนี้ยังไหลขนาดนี้นะคะ เราจะไปดูน้ำกันค่ะ อันนี้น้ำที่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันเยอะขนาดนี้คะ อือหือ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำก่อนนะคะ ในสวนบ้านก็มีน้ำเยอะเลย โอ้ย มีแต่น้ำ เราจะไปดูน้ำในคลองนะคะ เมื่อกี้ฝนมันตกหนักมากเลยค่ะ โอ้ น้ำ อืม <laughs> เราจะไปดูน้ำที่หน้าวัดกันนะคะ โอ้โห ข้างหน้านี่ก็มีน้ำเยอะเลย อะไรเนี่ย น้ำท่วมหน้าแล้งเหรอ โอ้โห อ๋อ ตรงนั้นมันเป็นอะไร เป็นร่องน้ำ เป็นท่อน้ำเหรอ อืม ฝนตกเกือบชั่วโมงอะค่ะ อือหือ ดีที่บ้านเราน้ำไม่เข้าอย่างนี้
น้ำท่วมเลยเหรอ
นี่นะ
เออ
โอ้ อันนี้มันลดแล้วเหรอ
เออ มันลดแล้ว
โอ้ย ไม่ได้มาตอนที่มันท่วมเยอะๆนะ อืม น้ำมันลดแล้ว
มันก็ไหลลงมานี่
อืมนี่ไหลออกมาจากในบ้านเข้ามาเลยโอ้นี่ ไหนเราไปดูที่ นู่นหน้าวัดมันจะมีคลองอยู่นะคะ เดี๋ยวคืนนี้มันต้องตกมาอีกดูสิมืดมาหมดแล้ว
ยังน้ำยังมาบ่ถึงกำลังเดินทางมา
อ้าว น้ำมันยังมาไม่ถึง
ยังยัง มาไม่ถึง
นี่แหละค่ะว่าจะมาดูน้ำตรงนี้แต่น้ำมันยังมาไม่ถึงเขาบอกเอาแต่มันก็มาเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมว้าย
มาเยอะอยู่แต่ยังบ่เยอะแค่
แต่ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่น้ำขุ่นๆเลยค่ะ อ้าว แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆไม่รู้จะไปที่ไหนต่อกันเนี่ยไปดูที่ไหนอีก แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ